SDGs in Action Tackling Waste Across the Supply Chain พบกับศิริพร เดชสิงห์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานความยั่งยืนและสื่อสารองค์กร บริษัท CP AXTRA จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกท่านนะคะ ต้องบอกว่า วันนี้เป็นวันที่ดีใจอย่างมากนะคะ ในฐานะที่ได้รับหน้าที่จากคณะผู้จัดงานนะคะ ให้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะนะคะ ต้องบอกว่าขยะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำ ตัวเองแล้วก็แนะนำ CP AXTRA ก่อนนะคะ CP AXTRA ก็คือ แม็คโคร โลตัส นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยที่เป็นลูกค้าของเรานะคะ เชื่อมั่นว่าทุกท่านเนี่ยเคยไปที่ แมคโคร และ โลตัส วันนี้เนี่ยที่มาพูดเรื่องเกี่ยวกับขยะ เพราะว่าขยะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ถ้าท่านดูสถิติข้างบนนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่ ทั่วโลกมีความกังวล แล้วก็ ต้องใส่ใจอย่างมากนะคะ เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยปีหนึ่งเรามีขยะ พวกเราเนี่ยสร้างขยะกันถึงพันล้านตันต่อปีนะคะ ถ้าดูเฉพาะในประเทศไทยก็ไม่น้อยเลยนะคะ 1 ล้านตันต่อปี นี่เฉพาะขยะอาหารนะคะ แล้วจริงๆแล้วเรายังมีขยะอื่นๆที่เกิดขึ้น ถ้าดูในพายชาร์ตเนี่ยก็จะเห็นว่าขยะส่วนใหญ่ก็เกิดจากการบริโภคของพวกเรานี่แหละนะคะ ตาม household ตามบ้านที่เราใช้ ทานกันแล้วบางทีเราก็ทานไม่หมดทานเหลือเราก็ทิ้งลงสู่หลุมฝังกลบนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องมาพูดเรื่องการจัดการขยะกันนะคะ ทีนี้มาดูกันก่อนว่าขยะเนี่ย มันเกิดตรงไหนได้บ้างนะคะ ถ้าทุกท่านเห็นบนเวทีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า แหล่งเพาะปลูกก็เป็นจุดหนึ่งที่เกิดขยะได้นะคะ CP AXTRA เนี่ยเรามีผู้ผลิตและ farmer เกษตรกรอยู่กับเรา 2,000 กว่ารายนะคะ เราก็มีกระบวนการที่จะบริหารจัดการเพื่อให้เกิดขยะเวลาผลิตเป็นสินค้าให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะไม่เกิด การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีตั้งแต่ต้นทางนะคะ จากนั้นการขนส่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ จะช่วยลดขยะได้นะคะ ถ้าเราบริหารจัดการที่ดี แล้วดิฉันใส่ภาพรูปแมคโครโลตัสสาขาไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยก็คือเอ๊ะแล้วแมคโครโลตัสดำเนินการยังไง เพื่อให้ขยะมันไม่ลงไปหลุมฝังกลบนะคะ แล้วเรามีเป้าหมายยังไงบ้างนะคะ เราถือว่า เราเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ที่สำคัญเพราะว่า 2,600 สาขาของเราเนี่ยกระจายอยู่ใน 76 จังหวัดทั่วประเทศไทย อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเชื่อว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อทำให้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็สุดท้ายมาที่การจำหน่ายแล้วก็ผู้บริโภค ผู้บริโภคอย่างน้องๆทุกคนนะคะ เยาวชนและเราในฐานะที่เป็น คนที่ทานอาหารอยู่ทุกวัน ทำยังไงเราถึงจะลดการเกิดขยะได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกัน แต่ก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตให้ดูวิดีโอสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับ CP AXTRA แม็คโคร โลตัส และกิจกรรมที่เราทำเพื่อลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะ
ความยั่งยืน เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตทางธุรกิจของเราเคียงข้างสังคมและสิ่งแวดล้อม พลังเล็กๆเพื่อโลกที่ยั่งยืน มุ่งสู่การเติบโตที่ยั่งยืนของ CP AXTRA
ค่ะ และนั่นก็เป็นโครงการคร่าวๆนะคะ ที่วันนี้เราจะแชร์ให้ฟังนะคะว่า AXA Green Together หรือโครงการด้านสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยเน้นหนักเรื่องขยะยังไงบ้างนะคะ ก็ขออนุญาตหน้าถัดไปเนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญมาก ต้องบอกว่าใครจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องขยะนะคะ ทั้งขยะอาหารแล้วก็ขยะพลาสติกเนี่ยก็คงจำพีระมิดหัวกลับอันนี้ได้นะคะดิฉันอยากจะแชร์ให้ดูว่าเวลาที่เราต้องการจะลดขยะเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะ operation อย่าง แม็คโคร โลตัส เนี่ยเราลดตั้งแต่ทำยังไงให้ไม่เกิดขยะนะคะ เวลาที่เราทานอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้อง make sure ว่า ขยะเหล่านั้นเนี่ยนะคะไม่ถูกทิ้งลงหลุมฝังกลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสาขาของเราทำตั้งแต่ พัฒนากระบวนการเพาะปลูกอย่างรับผิดชอบนะคะเพื่อลดการเกิดขยะเรามีบรรจุภัณฑ์ยืดอายุสินค้านะคะถ้าท่านไปดูที่บูธเราเนี่ยจะเห็นบรรจุภัณฑ์บางอย่างที่ช่วยให้สินค้ามันเน่าเสียช้าจาก3วันกลายเป็น7วันนะคะแล้วก็มีระบบอัตโนมัติสั่งให้พอดีเพื่อไม่ให้มันเกินแล้วก็ไม่ไปกลายไปเป็นขยะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นขยะแล้วเลยเส้นนี้แล้วนะคะเราก็จะจัดการที่กลางน้ำโดยการที่เอาไปทำประโยชน์นะคะอาจจะมีการเอาไปเลี้ยงแมลง BSF เพื่อเอาไปเป็น วัตถุดิบอาหารในการเลี้ยงสัตว์นะคะและสุดท้ายก็ไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ทุกๆปีเนี่ยเราพยายามทำให้การทิ้งไปหลุมฝังกลบของอาหารเราเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอย่างที่เห็นในวิดีโอเมื่อกี้นี้ปีที่ผ่านมาเราลดการทิ้งขยะไปหลุมฝังกลบ 6,000 กว่าตันนะคะปีนี้เราก็ยังมีเป้าหมายอีก 10,000 กว่าตันให้ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สินค้าถ้าท่านไปเดินในแม็คโครโลตัสจะเริ่มเห็นบรรจุภัณฑ์เหล่านี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้เราเรียกถุงหายใจได้นะคะปกติผักผลไม้ก็กองอยู่ในกระบะนะคะเวลาเราไปเลือกซื้อเราก็เอามาหยิบเอามาใส่ตะกร้าแต่ว่าถุงหายใจได้เนี่ยนะคะมีลักษณะพิเศษก็คือทำจากวัสดุที่ช่วยให้การคายน้ำการหายใจของผักดีขึ้นนะคะ น้ำที่กระจายออกมาเนี่ยก็จะทำให้ผักเน่าช้านะคะจากเดิมผักที่เคยอยู่ในถุงปกติอาจจะมีอายุ3วันเก็บได้3วันก็เริ่มเน่าแล้วแต่ถุงแบบใหม่ที่เราพัฒนาเนี่ยก็จะเพิ่มอายุขึ้นเป็น 7-14 วันนะคะอันนี้เราเรียกว่าสกินแพ็คนะคะ สำหรับเนื้อสัตว์นะคะก็จะสามารถช่วยยืดอายุสินค้าจากเดิม3วันเป็น21วันเพราะอะไรปกติเนื้อสัตว์เนี่ยเวลาโดนออกซิเจนนะคะโดนอากาศก็จะเน่าเร็วสกินแพ็คเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือช่วยลดการสัมผัสระหว่างออกซิเจนกับเนื้อสัตว์นะคะอันนี้ก็จะช่วยยืดอายุสินค้าก็ลดการทิ้งขยะอีกเช่นกันนะคะสุดท้ายหลายๆท่านคงเห็น กระบะสีเหลืองนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะเมื่อช่วงฤดูกาลผลไม้ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีมังคุดล้นตลาดเยอะมากนะคะ CP AXTRA Makro Lotus ก็ช่วยรับซื้อสินค้าจากเกษตรกรแต่ปีนี้เราไม่ได้ขายเป็นกิโลกิโลเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราก็เริ่มใส่บรรจุภัณฑ์แบบนี้ก็ช่วยลดการจับลดการสัมผัสแล้วก็ทำให้เน่าเสียช้านะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพัฒนาในส่วนต้นทางนะคะเราทำงานร่วมกับผู้ผลิตแล้วก็เกษตรกรเพื่อทำให้บรรจุภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยช่วยลดการทิ้งขยะลงไปได้นะคะ แล้วในสาขาล่ะทำยังไงนะคะ น้องๆในสาขาแม็คโครโลตัสทุกคนเนี่ยจะได้รับการอบรม ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานเลยนะคะ ถ้าเขาดูแลแผนกผักผลไม้ จะต้องรู้เลยว่าสินค้าตัวไหน จะต้องแช่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ เพราะการเก็บรักษาที่เหมาะสมถูกต้องเนี่ยจะทำให้สินค้าเน่าเสียช้า แล้วก็เกิดเป็นขยะได้น้อยลงด้วยนะคะ ถัดไปก็เป็นระบบการขายน้องๆเคยเห็นนะคะ เวลาที่อายุ 7 วันนะคะ เราก็เอาสินค้าขายตาม shelf ตามปกติ เมื่อไหร่ก็ตามที่ shelf life หรืออายุสินค้าถอยลงนะคะ ยังไม่หมดอายุ อันนี้เราก็มีระบบการขายที่เรียกว่าป้ายเหลืองนะคะ ระบบการขายแบบป้ายเหลืองเนี่ยก็จะช่วยเร่งการขายออกได้เร็วขึ้น ก็จะทำให้สินค้าเราโอกาสที่จะไปหลุมฝังกลบน้อยลงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราทำเสมอๆ ตอนเย็นๆ ถ้าไปที่แม็คโครโลตัส 6 โมงเย็น 5 โมงเย็น ท่านก็จะได้เห็นป้ายเหลืองอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้สนับสนุน เพราะนอกจากจะได้สินค้าดีราคาดีนะคะ คุณภาพดี แล้วยังช่วยลดเรื่องของขยะด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งการดำเนินการของเรา อันนี้ก็เป็นเป้าหมาย ต้องบอกว่าการจะลดขยะให้ไปสู่หลุมฝังกลบให้เป็นศูนย์ในปี 2030 เนี่ยเป็นความท้าทายนะคะ เพราะว่าเราขายสินค้าประเภทอาหาร อาหารก็เน่าเสียง่าย 6 วัน 7 วันก็เริ่มมีการเน่าเสีย อีกอย่างหนึ่งเราต้องขยายธุรกิจนะคะ ทุกๆปีสาขาของเราก็ต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยนะคะ แน่นอนขยะไม่มีทางเป็นศูนย์ไปได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเรามีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะลดแท่งพวกนี้ค่ะให้ถอยลง จะสังเกตว่าเรามี2สีนะคะ สีเขียวกับสีดำนะคะ แท่งโดยรวมนี่คือปริมาณขยะที่มันเกิดจาก operation นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขายไปก็ต้องพยายามทำให้ระบบบรรจุภัณฑ์ระบบการสั่งสินค้าเนี่ยทำให้การสร้างขยะถอยลงเรื่อยๆ แต่แค่นั้นไม่พอ เพราะจริงๆเราต้องการสีดำให้ลดลงเป็นศูนย์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีเขียวเกิดขึ้นมาเราก็ต้องเอาไปทำประโยชน์ อย่างปีนี้เราตั้งใจจะทำประโยชน์ครึ่งหนึ่งของขยะที่เกิดนะคะ ปีถัดไปก็เช่นกัน ถอยลงเรื่อยๆ ทั้งการสร้างขยะแล้วก็การทิ้งขยะสู่หลุมฝังกลบให้เป็นศูนย์นะคะ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เราทำมาโดยตลอด แล้วก็เชื่อมั่นว่าด้วยกลยุทธ์ที่เราทำทั้งในเรื่องการเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์ การเอาอาหารที่ยังดีๆนะคะ อาหารที่มีคุณภาพเอาไปช่วยสนับสนุนชุมชน อันนี้ก็จะทำให้เราถึงเป้าหมายได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราทำในปัจจุบันนี้นะคะ มี 3 แนวทาง นะคะเราทำงานร่วมกับ SOS นะคะในการเอาอาหารที่ยังมีคุณภาพเนี่ยไปมอบเป็นประโยชน์กับผู้ยากไร้หรือผู้ที่ต้องการ 2 ก็คือมอบเป็นอาหารสัตว์นะคะปางช้างทุกปางช้างในประเทศไทยรู้จักแม็คโครและโลตัสเป็นอย่างดีนะคะช้างที่ในปางช้างเนี่ยได้ทานผักผลไม้ที่อาจจะหมดอายุไปวันแรกแต่ยังสภาพดีอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าในกทมนะคะเราสนับสนุนให้กทมทำปุ๋ยหมักแล้วก็น้ำ EM นะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้อยู่ที่การจัดการเพราะว่าที่สำคัญคือถ้าเราไม่แยกขยะอาหารกับขยะพลาสติกมันก็จะไม่สามารถเอาไปทำประโยชน์แบบนี้ได้นะคะเพราะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านว่าสำคัญที่สุดก็คือแยกจากกันให้ชัดเจนระหว่างขยะอาหารกับขยะพลาสติกเพราะจะมีประโยชน์มากขยะอาหารทำได้หลายอย่างนะคะ อันนี้เป็นนวัตกรรมที่ดิฉันก็มีความภาคภูมิใจต้องบอกว่า CP AXTRA เราทำงานกับ หน่วยงานนะคะทางราชการนะคะ ชื่อว่าสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพซึ่งท่านเป็นองค์การมหาชนก็เอาเทคโนโลยีเรื่องการเอาขยะอาหารไปเลี้ยงแมลง BSF ถ้าไม่รู้ว่าแมลง BSF หน้าตาเป็นยังไง BSF ย่อมาจาก Black Soldier Fly นะคะ ก็หน้าตาเหมือนกับที่ท่านจะไปดูที่บูธเราได้นะคะก็เป็นหนอนที่มีโปรตีนสูงมากตัวมันเองเนี่ยมีโปรตีนถึงประมาณ 50% นะคะเอามาใช้เลี้ยงสัตว์ได้นะคะอันนี้เราก็ทำโรงเรือนต้นแบบเลี้ยงที่สาขาของแม็คโครนะคะก็ปรากฏว่าเลี้ยงได้ผลดีเราก็กำจัดขยะอาหารไปได้มากนะคะวงจรก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จากขยะอาหารนะคะเราทำการส่งมอบให้เกษตรกรเกษตรกรก็เอาไปเลี้ยงแมลงหนอนแมลง BSF แค่ 14 วันเท่านั้นเองก็ได้หนอนเหล่านี้เอามาเลี้ยงไก่ เกษตรกรลดต้นทุนค่าอาหารไก่ไปได้ 50% ถึง 80% เลยนะคะจากนั้นก็มีไข่เราก็เปิดรับเปิดพื้นที่ในโลตัสมอลล์ให้เกษตรกรเอาไข่มาขายได้นะคะไปดูได้เลยที่โลตัสสุพรรณบุรีนะคะก็จะเห็นกิจกรรมเหล่านี้อันนี้ก็เรียกว่าเป็น Circular Economy ที่เราทำเพื่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะโครงการนี้ก็ได้รับรางวัลจากเบโดนะคะหรือสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพเราถือว่าเป็นองค์กรค้าส่งค้าปลีกรายแรกนะคะที่ใช้นวัตกรรมการจัดการขยะอาหารด้วยแมลง BSF นะคะ ช่วงท้ายๆนะคะดิฉันมีเวลาเหลืออีก1นาทีนอกจากเรื่องขยะอาหารจริงๆแล้วเราก็ทำเรื่องขยะพลาสติกอยู่ด้วยนะคะที่สาขาของโลตัสเนี่ยท่านจะเห็น refill station แบบนี้นะคะแทนที่จะซื้อไฮยีนอันนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อพันธมิตรทางธุรกิจของเราซึ่ง มีหัวใจรักความยั่งยืนเช่นเดียวกับเรานะคะอันนี้ก็เป็น refill station ของไฮยีนที่ท่านไม่ต้องซื้อเอาขวดพลาสติกกลับไปบ้านแต่เอาบรรจุภัณฑ์มากดได้เลยนะคะก็ราคาก็ถูกกว่าสินค้าปกติที่ซื้อเต็มขวดนะคะอันนี้ก็เป็น station ที่มีอยู่ตามสาขาของโลตัสนะคะ สุดท้ายเราจัดให้มีจุดเก็บกลับรับคืนขวดน้ำพลาสติกนะคะขวด PET ที่เราทานน้ำหมดแล้วนะคะขวดพลาสติกเหล่านั้นยังเป็นประโยชน์มากๆนะคะต้องบอกว่าเสื้อยูนิฟอร์มพนักงานแม็คโครโลตัสทุกคนเนี่ยเป็นเสื้อที่ upcycle มาจากขวดพลาสติกเหล่านี้ท่านทราบไหมคะใส่สบายเนื้อผ้าดีมากเลยนะคะขวดพลาสติกเหล่านี้เอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะวันนี้ถ้าทานน้ำหมดแล้วก็ไปหย่อนได้นะคะที่บูธของ CP AXTRA นะคะแต่ดิฉันเชื่อว่าหลายๆที่เนี่ยก็มีจุดเก็บกลับรับคืนอันนี้ก็จะช่วยทำให้ สิ่งแวดล้อมของเราไม่เต็มไปด้วยขวดพลาสติกนะคะ โอเคค่ะก็สุดท้ายนะคะ CP AXTRA เชื่อมั่นว่า เป้าหมายความยั่งยืน 12 นะคะหรือเรื่องการบริโภคและการผลิตอย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเราอยู่ตรงกลางระหว่างผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคถ้าเราสามารถชวนทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคให้มาร่วมกันผลิตอย่างยั่งยืนและบริโภคอย่างยั่งยืนเรามี 2,000 กว่าซัพพลายเออร์แล้วก็มีลูกค้า 40 ล้านรายก็เชื่อว่าวงจรนี้เนี่ยจะสร้างประโยชน์แล้วก็ลดการสร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนนะคะ ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่ดิฉันอยากจะมาแชร์ในระยะเวลาสั้นๆนะคะว่าเราทำยังไงกับเรื่องของการจัดการขยะตั้งแต่ต้นน้ำที่ผู้ผลิตของเราไปจนถึงปลายทางกับผู้บริโภคของเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ